โปรไบโอติกอะหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าไม่ได้จำเป็น เพราะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเราต้องทานไฟเบอร์ให้ถึงทานโปรตีนให้ถึงนะ เราต้องเพิ่มกากใยแต่หลาย ๆ คนอาจจะหลงลืมตัวจุลินทรีย์ตัวเนี้ยที่มันอยู่ในร่างกายเราอะมันสำคัญมาก ๆ เพราะน้องอะเป็น key หลักที่จะปรับสมดุลให้กับร่างกายทุกอย่าง อย่างที่ทุกคนบอกเลยว่าลำไส้อะคือสมองส่วนที่ สอง ของร่างกายคือเรื่องจริง ตัวโปรไบโอติกเนี่ยคือจุลินทรีย์ที่ดีที่เข้าไปทำลายจุลินทรีย์ไม่ดีด้วยนะ ซึ่งถ้าวันนี้ร่างกายเราไม่มีจุลินทรีย์ที่ดี ระบบขับถ่ายเราไม่ดีหรือว่าลำไส้ไม่ดีอะมันมีสิทธิ์ที่จะทำให้เราอะร่างกายไม่แข็งแรงหรือส่งผลต่อสุขภาพในหลาย ๆ อย่าง เช่น ผิวหมองคล้ำเรื่องของจุดซ่อนเร้นเรื่องมีกลิ่นมันส่งผลองค์รวมของร่างกาย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาแบบดูแลสุขภาพ ตัวพี่เองอะทำธุรกิจในวงการอาหารเสริมสกินแคร์ปีนี้คือปีที่ สิบสี่ คือทั้งประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานหลาย ๆ อย่างอะพี่อยากให้ทุกคนอะได้ใช้ได้กินของดี ๆ ในราคาที่แบบทุกคนคุ้มค่าแล้วก็ happy ในแต่ละโปรเจกต์ที่เราทำมาเราใช้ทั้งระยะเวลาทั้งทีมวิจัยทุกคนเนี่ยลงแรงทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุด หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้มีเวลาคัดสรรสิ่งดี ๆ ให้กับร่างกาย นั่นหมายถึงว่าณวันนี้ทุกคนมั่นใจ winkwhite ได้เลย
อืม อร่อยมากอร่อย
Strawberry.
이게 엄청 잘 녹네.